คู่ซี้ตีเนียน
แอบถามนิดนึงว่าเหมือนแบบวงแวดวงลูกทุ่งอ่ะคือเราไม่รู้ว่าเขาแข่งขันกันเหมือนในวงการบันเทิงเอาจริงๆไหมแบบ
ครับ เหรอจริงๆ
มีไหม
ภายในในบริษัทเราหรือ
เลย
เออ
ในเพื่อนๆกลุ่มเรา
ไม่เลยค่ะเอาจริงๆคนลูกทุ่งด้วยกันเจอกันนี่แบบว่าก็เหมือนญาติกันเหมือนสนุกสนาน
ยกตัวอย่างเช่นใบเตยมาอ่ะกับ
อืม
3 2 1 มา
ค่ะ
feat กันแล้วเพลงเขาก็ดังขึ้นมา
อืม ค่ะ
อืม
เราก็ต้องพลิกตัวเองจากลูกทุ่งมาให้ดูเป็นตืดตืดอะไรของเราบ้าง
เออกลายมาเป็นดูแบบตืด
เออ
มาอืด
ไหมอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยใจเย็น
ขอโทษขอโทษขอโทษ
บุรีคุณตืดแรงไปนิดนึงนะ
ขอโทษผมตื้ดแรงไปหน่อย
คุณพี่น้ำแตกมาเลยเห็นไหมฮะเนี่ย
ขอ ผ้าเช็ดหน่อยเพราะเมื่อกี้
ตายตาย
น้องเขาสอนให้ผมตื้ดแบบให้อารมณ์ไง
ฮะฮะฮะ
ผมก็เลยตื้ดแรง
โอ้โหคุณแบบของมาเต็มเลยอ่ะ
โอ้
ของมาเต็ม
สะดิดสะดิด
อม ได้อารมณ์จริงๆเลยนะคะ คุณภูริ
อย่างกระแสเรื่องของการที่แบบแหมเหมือนเราพยายามจะอัพตัวเองเป็นไฮ
อ่
อ่า
โซไปถ่ายรูปกับรถ
า
เออ
อ๋อ
สวยๆไปกินข้าวที่
ไหนไหนไหนมีรูป
ไหนขอดู
หรูๆอะไรอย่างเงี้ย
ให้ดูด้วย
หน่อย นี่ไงนี่ไง
เออเห็นละเห็นละ
ในอย่างเงี้ย
นี่ไงอู้
ใส่เสื้อผ้าก็ต้องโชว์แบรนด์
อืม อะไรอย่างเงี้ยฮะอ๋อ
เออ
เข็มขัด
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ต้องโชว์ยี่ห้อ
เออ เขาบอกว่าอาจจะถ่ายด้านข้างหัวเข็มขัดที่เคยอยู่ตรงกลางพอจะมาถ่ายด้านข้างหน่อยก็บิดหัวเข็มขัด
อืม
บิดม
ขึ้นมาเพื่อที่จะ
ขนาดนั้นเหรอ
า
ให้คนเห็นละ
เออ
จริงเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเออขนาดนั้น
ไม่มี
เออ
ไหมขนาดนั้นไหม
ไม่ได้สังเกต
ไม่มีไม่มีถ้าจริงๆตอนนี้ที่หนูเห็นแบบมีพูดเยอะก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าเอารูปในเน็ตมาลง
เออเออ
อ๋อ
เออ
เออใช่รูปใน
เออ
ซึ่งอย่างรูปในเน็ตเลย
เน็ต
ชาวบ้านก็ทำปะ
อันนี้คือบ้านอันนี้คือบ้านน้อง
หมายถึงว่าคือเราชอบเหรอหรือว่าไง
เราชอบรถค่ะคือเราหนูขับรถสปอร์ตเงี้ย
อ่า
ความใฝ่ฝันเด็กบ้านนอกคนนึงอะวันหนึ่งเราแบบเฮ้ย
อืม
ได้ขับแล้วมันพอแล้วไหมอะไรเงี้ยมันเลยฝันแล้วนะคะเราพอแล้วแต่ด้วยความที่เราก็ชอบแต่เรา
เออมันกินใจละเออ
อืม
ไม่ได้มีความโอ้โห
อืม
รวยมากมายขนาดถึงจะขับแลมโบได้แต่เป็นรถในฝัน
อ่า
อ่า
หนูก็เห็นแลมโบคันนี้สวยค่ะหนูขับ
อันนี้คือรถของน้อง
Mercedes-Benz ใช่ใช่แต่ว่า
นี่ก็รถคุณน้องอ๋อโอ้โหนี่ก็รถ
เราก็เอามาโพสต์
ใช่เออคัน
ก็
ใช่
เนี้ยพี่ชอบ
คันนี้ก็สวย
เห็น
มากเลย
แล้วนะเป็นสปอร์ต
สปอร์ตใหม่ ก็ไม่ได้อะไรแต่แค่โพสต์แล้วก็เหมือนทำรูปหัวใจแล้วก็ทำตาแบบวิ้งวิ้งว่าคือฉันชอบ
อยากได้
เออ
ก็แค่เนี้ยแล้วก็ไม่ได้เขียนว่าเป็นของเราหรืออะไรเขาก็เหมือนแบบพยายามจับกระแสจับคำพูด
อืม อ๋อ
ของพวกที่แบบว่าประมาณว่า
แล้วข้างหลังนี่คือบ้าน
บ้านใครไม่รู้ไม่รู้ค่ะ
เอาในก็อ๋อไม่ตัดแปะทุก
คือตัดแปะเอาอย่างเงี้ย
ตัดแปะอะไรอย่างเงี้ยก็
อย่าง
แต่
คือคนเรามันพูดได้หมด
แต่นี่เราไม่ได้ตัดแปะเองมีคนอื่นตัดแปะให้
ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้ไม่
คนอื่นทำให้
อ่า
อ่ะงั้นลองประมวลซิที่โดนมามีเรื่องอะไรบ้างนะฮะอ่ะ
เกี่ยว ก็เหมือน
แข่งกับใบเต
แข่งกับใบเต
อ่า
ย
ใบเตยนี่ไม่ใช่
ยสร้างกระแส
ไม่
เลย
ตัว
สร้างกระแสตัวเ
แน่นอน
เอง
อง
อันนี้ก็ไม่เคยสร้างเลย
เอารูปในเว็บไซต์เอาเป็นมือที่
เป็นมือที่สาม
อ่า
สาม
อันนั้นจบแล้ว
อ่า
เอารูปในเว็บไซต์มาโพสต์แล้ว
<laughs> เออ
เออ
ประหนึ่งว่าเป็นเหมือนแบบเราโพสต์เองเช่นรูปอาหารการกิน
โพสต์เอง ใช่
สถานที่ท่องเที่ยว
หรืออะไรอย่างเงี้ย เออแล้ว
อันนี้คือเราทำเพราะว่าอะไรเราอยากไปอยากกิน
จริงๆ เรา อยากไปเหรอคะจริงๆมันมีรูปแค่รูปเดียวสองรูปนะความรู้สึกไม่ได้โพสต์บ่อยขนาดแบบว่าต้องเป็นกระแสคือเหมือนเขาพยายามขุดคุยเอาอะไรที่เป็น
อ่า อืม
อืม
ประเด็นให้มันเป็นเรื่อง
อ
ให้มันเป็นเรื่องแล้วก็
ื ม
ได้อะซึ่ง
ต่อเนื่องยาวๆก็เท่านี้
เอาจำได้มันก็มีแค่สองสามรูปจริงๆ
เออ
แหละ
แล้วก็ไม่จบคุยอยู่นั่นเราก็บอกแล้วว่า
อืม
เออ
เอ้ย เราเป็นคนชอบถ่ายรูป หนูเป็นคนชอบถ่ายรูป
ครับ
หนูแนวหนูเรียนสถาปัตย์หนูเรียน
ฮะ
interior
อ่า
หนูจะเป็นแนว art art ชอบถ่ายรูปสวยๆ
ถ่ายรูป
เห็นดอกไม้ก็ถ่าย เห็นอะไรสวย บางทีเปิดมาในเน็ต เอ้ยรูปนี้สวยอะก๊อปก็เอามาลงในอินสตาแกรมบ้าง
อื
เหมือนเป็น
อีกเรื่องหนึ่ง
ม
ธรรมดาแ
ก็โดนอีก
ก็โดนอีก
ล้วเราก็ไม่ได้โพสต์ใต้ภาพว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรของเราหรืออะไร
อืม
แฟชั่น
แน
ใช่
ใช่
อันนี้หนึ่ง
่
ทำอะไรก็จะ
เรื่อง
โดนอะ
ขยับตัวก็
ทำอะไรผิดไป
ก็
โดน
หมด
โดน
ตลอดบอกว่
มันทำไมมันไม่
<laughs>
เออ
mix and match ตรงไหนฮะ
าแต่งตัวก็ไม่เหมาะสม
ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
บางคนก็พูดว่า mix แต่ไม่ match อะไรแบบ
อ่า
เออ
นี้คืออะไร
อะไรบ้าง
อันนี้คือชุดที่เราแต่งเองหรือว่าเป็นชุด
เหล่านี้
ก
ที่มี
คอน
็
costume จัดการให้เรา
เซปต์มั้ง
คือมันจริงๆมันเหมือนเป็น
คอนเซ็ปต์
ทำไมครับผ้าน้อยหรือยังไงฮะคุณ
อารมณ์แบบว่าเรา มันเป็นแนวแบบว่า คือจริง ๆ หนูไม่ได้เป็นแนวแบบว่าสวยอรูหราอย่างเงี้ย
อ่า
เราเป็นคนที่แบบว่าเต้นโหดขนาดนี้ใช่ไหม
อ่า
เราก็ต้องแนวแบบว่า
สปอร์ตสปอร์ต
dark หน่อย sport sport แนวแบบเซอร์เซอร์บ้างนิดนึง
อ๋อ
เพราะด้วยความที่ตัวเพลงมันหลายอย่างอะค่ะมันก็เหมือน
แต่มันขาด
อ่า
แบบว่า
มันขาดถึงนี่เลยนะ
ขาดเยอะมาก
เนี่ยมันขาดถึงนี่
เอามันขาด มาก
ขาดเยอะ
เลยนะ
เลยเนี่ย
ขาดเยอะขาดเยอะ
คือเอางี้
ถ้าขาดงี้พี่ว่าถอดเลยดีกว่า
เฮ้ย
ฮะ
มันเป็น
คือ
ฮะ
สไตล์
ที่เขาบอกคือเขาไม่ได้ใส่ๆเหมือนซาซ่า
เออ
เออ
อ๋อมา
อย่าง
แล้วอะ
Proxy ไม่ได
งี้เขา
มันคนละแนวคนละ
้
เป็นแนว
แนว
อ่าอ่า
แบบว่า dance ไง
อ่าอ่าอ่า
คนละ
ใช่
อ่า
แนวก็จะแบบแต่ของหนูก็ผสมบวกความ
ไหม
นี่
เซ็กซี่หน่อยหนึ่งใน
ท่า
โอ้โห
นี้
เต้นก็โดนอีก
ใช่
โดน
โดนทุกอย่าง
แบร์เขาบอกน้องต้องแบร์
ใช
ใช่เขา
น้อง่
แบร์
จะเรียก
แบร์
นี่คือ
มีฉายาเขาจะเรียกหนูจากแต่เป็นบอใบไม้ก็เป็นน้องแบร์
น้องแบร์น้องแบ
น้องแบร์
<laughs> อย่างฮะเ
ร์เพลงชื่อ
อ๋อ
ขาคิดเก่งเนอะ
เพลงชื่ออะไรนะตืด
ชื่อตืด
ก็เป็นเปลี่ยนเป็นตูด
เอออะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ๊ยตาย
โอ
ก็
แล้วตายแล้วปวด
อ่ะ
้
หัวปวดหัว
มันก็เหมือนเป็นความ
แม่คุณ
เปิดโอกาสให้เขาได้แบบ
สุขของเขาใช่
อธิบายตัวเองหน่อย
ถ้า
เคยท้อไหมแบบเนี้ย
นักร้องคนหนึ่งที่ไม่เคยมีข่าวอะไรเลย แล้วจู่ๆพอมีข่าวมันเหมือนคนเราทำดีตั้ง10ที
ค่ะ
ไม่ค่อยสนใจแต่ทำผิดครั้งเดียวคุยกันยัน
ครับ
โอ้ลุมกันใหญ่
ลูกบวช คนเราในโลกนี้ไม่มีใคร perfect ไม่มีความ
ครับ
ค่ะ
สุขใดที่ perfect ตลอดคนเรามันไม่ได้โฟกัสที่ความทุกข์มันโฟกัสที่ความสุข